สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับรายการ HI-VIEW ช่วยด้วย
อี พี ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ
เช็คครับเช็ค
อ่าโอเค อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับผม
ยี่สิบครับ
อันนี้มาต่อเนื่องของเรื่องการตั้งค่า config นะครับ
ครับผม
หลายๆคนคงคิดว่าการตั้งค่าเครื่องบันทึกนะครับ เราต้องตั้งค่าหน้าเครื่องบันทึกอย่างเดียว หรือว่า
หรือผ่านคอมพิวเตอร์
ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านซอฟต์แวร์หรือว่าไออี
ครับ
เนาะแต่วันนี้เรามีอีกเทคนิคหนึ่งมาแนะนำนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่าเครื่องบันทึกโดยใช้
มือถือนะครับ
โดยใช้แอป
superliveplus นะครับ
อ่า ครับผม วันนี้จะมาแนะนำของเรื่องแอป superliveplus ในการตั้งค่าของเครื่องบันทึกครับอ่ะ
ครับผม
มันทำยังไง และมันตั้งค่าอะไรได้บ้าง เข้าไปดูกันเลยครับ
แต่เครื่องบันทึกที่ตั้งตั้งค่ามันต้องเป็นยังไงครับ
อ๋อ ก็ต้องเน้นเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น
ครับ
สี่ อาร์ ห้า Series นะครับเก้าเจ็ด
ครับ
รุ่นที่มี เอ ไอ หรือว่า เก้าแปด Series ที่ลงท้ายด้วย วี หนึ่ง นะครับผมพวกนี้จะสามารถตั้งค่าได้เยอะนะครับได้แทบหลายหัวข้อเลยนะครับแต่ส่วนถ้าเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
มันตั้งค่าได้เหมือนกันแต่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อาจจะแค่ดูข้อมูลเฉยๆนะครับ
อ่าจะดูข้อมูลหรือว่า basic basic นิดเดียวนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาดูตัวใหม่ๆดีกว่า
ครับผม
ไป
ปึ้ง
หยิบมือถือขึ้นมาครับ แล้วเข้าไปที่แอป superliveplus นะครับผม
ครับผมไป
ไปที่ไซต์งานของเรา
ครับ อยู่หน้าไลท์ก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็บนซ้ายนะครับ ขีดสามขีดแล้วเลือกไปที่
ครับผม
Remote Setting นะครับ
ครับผม
แล้วก็เลือกไซต์งานที่ต้องการ Setting เข้ามานะครับของผมจะเป็น Office นะครับผม
อ่านี่ก็เป็นที่ออฟฟิศเลย นี่นะครับ
อ่าครับ เห็นไหมครับ จะตั้งค่าได้หมดเลย Camera
หัวข้อแรก จะมี Camera
อ่า
หัวข้อที่สอง Record System Alarm Disk Network นะครับ
Record อ่า This Word
Account อ่ะ
Account
นี่เราตั้งค่าอันแรกก่อนเลย Camera ครับ
Camera
ก็จะมีเพิ่มกล้องนะครับแล้วก็แก้ไขกล้องนะครับผม
อ่าจะมี Add กล้องแต่จะไม่สามารถเปลี่ยน ไอ พี ได้ในนี้นะครับ
ไหนลองเพิ่มกล้องให้ดูหน่อยครับ
ปึ๊บ
กด Add เข้าไปปุ๊บ อ่า Quick Add
Add Camera มันก็จะค้นหากล้องครับ
ปุ๊บ นี่ นี่ อันนี้เป็นกล้องที่เหลืออยู่แล้วแค่ติ๊กถูก
แล้วเราก็ติ๊กถูก
แล้วก็กด
แล้วก็เซฟ
Save นะครับผม แค่นี้กล้องก็จะขึ้นเลย
แต่ แต่ก็คือมันจะมีข้อเสียก็คือมันจะเปลี่ยน ไอ พี ตรงนี้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ
อ่าแก้ไข ไอ พี กล้องไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อ่า มันจะมีอะไรอีก สามารถแก้ไข Camera
ครับ ก็จะเป็นเนี่ย
อ่า
edit แล้วก็แก้ไขหรือลบกล้องไปนะครับ
อ๋อ แก้ไขหรือลบกล้อง คือสมมุติว่ากล้อง
ใช่ครับ
ไอ พี เปลี่ยน เราก็จะมาเปลี่ยน ไอ พี ของช่องนี้ให้เข้ากับกล้องมันด้วย
เปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย
ครับ
เปลี่ยน password กล้อง แล้วก็มาเปลี่ยน password กล้องตรงนี้ได้เลย
ครับผม
โอเค หัวข้อต่อไปเลยครับ ไปไว ไปไว
ปึ๊บปึ๊บ
หัวข้อ Record นะครับการตั้งค่าการบันทึกนะครับ
record นะครับ ครับผม
ก็แทบจะเหมือนในเครื่องบันทึกเลยนะ อย่างนี้
ใช่ครับ ตั้งโหมด setting
อ่า
ไปปรับ bitrate กล้องก็ได้นะครับ
อ๋อ ตัก
encode นะครับตรงนี้
ตั้งค่าต่างๆเรื่องความละเอียด
ครับผม
bitrate frame rate นะครับอ๋อ
ครับ ตั้งในหมดเลย
สบาย มีหัวข้อไหนอีกครับ
เอ่อเดี๋ยวกลับมานะครับ
อันนี้เราจะบอกไปหัวข้อ System ครับผมก็เป็นตั้งค่าแบบเบสิกทั่วไปนะวันที่เวลา
System นะครับ ทั่วไปนะครับ หรือว่าความละเอียด resolution จอนะครับ สามารถตั้งได้ด้วยนะครับตรงนี้
อ๋อ บางคนเอาจอไปต่อเฮ้ยจอบ้านลูกค้าไม่รองรับ
ครับ ครับผม
ทำไงดีปรับไม่ได้ ปรับไม่เป็น
ครับ
นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ออนไลน์ไว้ก่อนนะครับก่อนไปติดตั้งปรับในนี้เอาเลยนะครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับ
จบ
แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วย
ตั้งค่าเวลานะ
ครับผม
เวลาไม่ตรง ลูกค้าก็ทำไม่เป็นเอ้ยอยู่หน้างานก็ไม่ได้อยู่กำลังปีนเสาอยู่
ครับผม ครับ มีวิว
คอมพิวเตอร์ก็เปิดไม่ได้
ครับ
โอ้โหสบายเลยมือถือ
อันนี้มี view log ด้วยนะครับ ก็คือ
สามารถดู log ได้
ใช่ครับว่าใครไปตั้งค่าหน้าเครื่องอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ โอเค โอเค มีอะไรอีกครับ
ปึ๊บ ขับไปก่อนนะครับ ต่อมา
Alarm
alarm ใช่ครับ อันนี้ก็
เป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับผม
แจ้งเตือนต่างๆ อีเมล buzzer อะไรเงี้ยครับ push message
อืม โอเค
หรือว่าแจ้งเตือนแบบเคลื่อนไหว
เป็นการแจ้งเตือนเนาะ
ครับผม
ก็ตั้งค่าในนี้ได้เลย
ดิส
disk แต่ disk นี่จะไม่สามารถตั้งค่าได้มั้งเนาะ
ไม่ไม่ไม่สามารถ format ได้นะครับ
อ๋อแค่แค่เช็คสถานะหรือว่าฮาร์ดดิสก์ยังอยู่ดีหรือเปล่า
แค่เช็คสถานะ ครับ
โอเค
ครับผม
ต่อไปนะครับ เรื่องของ Network
Network ครับ
ก็สามารถเปลี่ยน ไอ พี address ตรงนี้ได้
เปลี่ยนไอพี config ไอ พี ได้นะครับ
ปรับ ดี เอช ซี พี ในนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ตั้งดี
เป็นพอร์ตอะไรอย่างนี้ครับ
ดี เอ็น เอส ติ๊ก เน็ต ติ๊ก เน็ต ในหัวข้อเน็ต
เออตรงนี้มันต้องติ๊กอยู่แล้วครับ ไม่งั้นเนี่ยออนไลน์ไม่ได้
อ่าไม่นั้นเราจะออนไลน์ไม่ได้นะครับ
นะครับผม
<laughs> อย่าเพิ่งไปปิดนะ
ครับ
โอเค
ปิดแล้วจบเลยครับ
ต่อไปก็นี่ Account นะครับการสร้าง
Account นะครับ
User ขึ้นมา
User ขึ้นมานะครับ
เราก็สามารถคีย์ได้นะครับ
สร้าง User ใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่หลายคนยังไม่รู้นะครับผมบางทีปีนเสาไฟอยู่ลูกค้าโทรมา
ครับผม
จะลงไปนั่งเปิดคอม กว่าจะเปิดคอมได้ กว่าจะต่ออินเทอร์เน็ต กว่าจะรีโมทเข้าไปดู กว่าจะออนไลน์เข้าไปดูมันใช้เวลานาน หยิบมือถือขึ้นมานี่ครับ remote setting เซตตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า โอเค ยกเว้นแต่มันไม่ออนไลน์นะครับผม อ่ะสำหรับ อี พีนี้ก็ง่ายๆ
อ่ะ
เกี่ยวกับการตั้งค่าผ่านมือถือของแอป superliveplus นะครับผม
ครับผม
อี พี หน้าจะมีอะไรต่อ โปรดติดตามครับผม
กดติดตามนะครับ
อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ